สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูบาหยันรัตนปฏิมา ในวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ในเมื่อพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงเนี่ยหมายถึงข้อความแห่งเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือเป็นอยู่ตามจริง ข้อความหรือเหตุการณ์ที่จะต้องวินิจฉัยว่าเท็จหรือจริงนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นเนี่ยหมายถึงความเห็น ความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหานะคะ เราก็สรุปได้ว่าข้อเท็จจริงนั้นต้องสามารถพิสูจน์ สนับสนุนแล้วก็สามารถยืนยันได้นะคะ ส่วนข้อคิดเห็นนั้นไม่สามารถสนับสนุนแล้วก็ยืนยันได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงก็จะมี ข้อความที่มีความเป็นไปได้ มีความสมจริง มีหลักฐานเชื่อถือได้ มีความสมเหตุสมผลนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างของการแยกข้อเท็จจริงนะคะ กตเวทีหมายถึงสนองคุณท่านนะคะ เราสามารถพิสูจน์ได้โดยการค้นความหมายจากพจนานุกรมนะคะ ต่อมาดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น นะ เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิชาการนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปประโยคสุดท้ายทุกคนหนีไม่พ้นความตายนะ พิสูจน์ได้จากประสบการณ์ เด็กๆจะเห็นได้ว่าทุกคนเกิดมาต้องตายไม่ว่าจะช้าหรือเร็วนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าทั้งสามประโยคที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างถือว่าเป็นข้อเท็จจริงทั้งสามประโยคเลยนะคะ เรามาดูลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะ ข้อคิดเห็นก็เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกนะเป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน นะหรือเป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมย นะคะ เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะหรือเป็นความคิดของผู้พูด และผู้เขียนเองนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างการแยกข้อคิดเห็นนะคะ ยิ้มของเธอทำให้โลกสดใส นะคะ อันนี้เป็นการแสดงความรู้สึกถือว่าเป็นข้อคิดเห็นอย่างหนึ่งนะคะ คนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ อันนี้ไม่มีข้อยืนยันนะคะ คนเรียนเก่งบางคนอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตก็ได้นะคะ เป็นข้อคิดเห็นเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ฝนตกอากาศน่าจะเย็น อันนี้เป็นการคาดคะเนนะคะว่าฝนตกอากาศน่าจะเย็นนะคะ จากประโยคสามประโยคที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็เป็นการแยกข้อคิดเห็นนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูคำที่ แสดงถึงว่าเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ก็จะมีคำว่าอาจ อาจจะ คาด คาดว่า น่าจะ เห็นว่า คิดว่า ที่สุดนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันนะคะ เด็กๆมาดูเลย ข้อเท็จจริง หนึ่ง มีความเป็นไปได้เสมอ สอง มีความเป็นจริง สาม มีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้ สี่ มีความสมเหตุสมผล ทีนี้มาดูข้อคิดเห็นบ้างนะคะ หนึ่ง เป็นการแสดงความรู้สึก สอง แสดงการคาดคะเน สาม เป็นข้อเสนอแนะ สี่ เป็นการแสดงความคิดเห็น ห้า เป็นความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผล เด็กๆจะเห็นได้ว่าข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งสามารถมีความเป็นจริงสามารถพิสูจน์ได้ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นการแสดงความรู้สึกคาดคะเนแล้วก็เป็นความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการอ่านเพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น หมายถึงอะไร อ่านักเรียนมาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ การอ่านเพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นหมายถึง การอ่านอย่างละเอียดทุกตัวอักษร และเมื่ออ่านจบแล้วต้องแยกแยะได้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือข้อคิดเห็นนะคะ อะไรถูกอะไรผิด ถ้าผิดต้องทราบว่าผิดอย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกัน เรามาช่วยกันแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า ในเมื่อพร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยคแรกกันนะคะ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อ่า เด็กๆมาช่วยกันดูนะคะ ว่าข้อความนี้ มีคำใดคะที่ ชี้ให้เราพิจารณาได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น นะคะ คุณครูเฉลยเลย อ่า เป็นข้อเท็จจริงนะคะ เพราะว่ามีคำว่าเป็นอยู่ในประโยคนะคะ ประโยคนี้นะคะ สมชายชอบเรียนวิชาภาษาไทย นักเรียนดูสิคะ มีคำว่าชอบ ชอบเป็นการแสดงความรู้สึกนะคะ นักเรียนคิดว่า เป็นอะไรคะ ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น อ่า ข้อคิดเห็นค่ะ ดูประโยคนี้นะคะ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าน่าจะเร็วที่สุดในวันที่การจราจรติดขัด นักเรียนสังเกตดูว่าจะมีคำว่าน่าจะ ซึ่งจะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ อ่า มาดูกันสิคะ เป็นอะไรคะลูก ข้อคิดเห็นค่ะ ใครถูกบ้างเอ่ย มาดูประโยคนี้กันนะคะ ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติไทย นักเรียนลองมาดูว่ามันจะเป็นข้อ เท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ อ่า ลองมาดูสิคะ อ่า คุณครูเฉลยว่าเป็นข้อเท็จจริง เพราะอะไรคะลูก มีคำว่าเป็นอยู่ในประโยคนะคะ ดังนั้นจึงเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ ผักและผลไม้เป็นแหล่งอุดมวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เรียนมาดูสิคะว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ อ่า สรุปว่าเป็นข้อเท็จจริงค่ะ เพราะว่ามีคำว่าเป็นอยู่ในประโยคใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเริ่มจะพิจารณากันเป็นแล้วใช่ไหมคะ ว่า ประโยคไหนเป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้หญิงที่เดินอยู่หน้าโรงพยาบาลแต่งกายทันสมัยและสวยงามมาก อ่า นักเรียนดูสิคะว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นกันคะ อ่า เด็กๆตอบได้แล้วใช่ไหมคะ เป็นข้ออะไรลูก เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ใครถูกบ้างเอ่ย อ่า เด็กๆเก่งมากนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ เราควรดื่มนมอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้ว อ่า นักเรียนดูนะคะว่าประโยคนี้น่าจะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะคะ อ่า ได้หรือยังคะ คุณครูเฉลยเลยว่าเป็นข้อคิดเห็นเพราะอะไรคะลูก เพราะว่ามีคำว่าควรนะคะ เป็นข้อเสนอแนะ จึงเป็นข้อคิดเห็นค่ะ อ่า ต่อไปนะคะลูก วันนี้ลมพัดแรง ฝนคงจะตก นักเรียนมาดูสิคะลูกว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ สรุปว่าเป็นข้อคิดเห็นนะคะลูก ประโยคต่อไปค่ะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น นักเรียนตอบคุณครูได้เลยนะคะ อ่า สรุปว่าเป็นข้อเท็จจริงค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามีคำว่าเป็นอยู่ในประโยคนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยคสุดท้ายกันนะคะ นกยูงเป็นสัตว์ที่สวยงามที่สุด อ่า เด็กๆมาช่วยกันดูนะคะว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะคะ อ่า เด็กๆตอบได้แล้ว เป็นข้อคิดเห็นใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้อง หลังจากที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ นักเรียนสามารถปริ้นออกมาหรือจดบันทึกลงไปในสมุดแบบฝึกหัดแล้วทำส่งคุณครูนะคะ คุณครูหวังว่าวันนี้นักเรียนคงจะมีความสุขกับการเรียนภาษาไทยกับคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ